แคมปิ้งฮิลแอนด์คาเฟ่ เพื่อนๆ ที่นี่ได้ถูกขนานนามว่าสะปันราชบุรี ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยกระวาน ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีเพื่อนๆ แคมปิ้งฮิลแอนด์คาเฟ่ เป็นคาเฟ่เล็กๆ บนเนินเขาที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขา มีทั้งลานกางเต็นท์และมีบ้านพักด้วยเพื่อนๆ จอดรถด้านหน้าแล้วเดินเข้ามาได้เลย พอเดินเข้ามาแล้วสังเกตทางขวามือก็จะพบกับคาเฟ่ เดินเข้าไปได้เลย ที่นี่ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มให้ลิ้มลองกันเพื่อนๆ บรรยากาศจากจุดนี้เราก็จะเห็นทิวเขาวางสลับซับซ้อนกัน รวมถึงทิวต้นสนที่ทำให้รู้สึกน่าชวนมองอย่างมีเสน่ห์เพื่อนๆ พอเดินออกจากคาเฟ่ด้านหน้า ก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูป โดยมีฉากหลังเป็นวิวของภูเขา และก็จะมีหญ้าน้ำพุ ซึ่งเป็นหญ้าประดับยืนต้นที่มีใบเรียวเล็ก และช่อดอกที่พลิ้วไหวคล้ายน้ำพุ ช่างเข้ากับบรรยากาศเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะมีบ้านสีขาวเรียงสลับกันอยู่ แต่ก็จะไม่บังวิวกัน ซึ่งที่นี่ก็จะมีพื้นที่เป็นชั้นๆ แต่ละชั้นก็สามารถกางเต็นท์ได้เพื่อนๆ หลังจากเดินดูรอบๆ ก็ทำการกางเต็นท์ ที่เรากางเต็นท์ก็จะเป็นด้านข้างประมาณชั้นที่สาม ซึ่งถ้ามองจากคาเฟ่ลงมา ก็จะเห็นเต็นท์เราเพื่อนๆ ที่นี่มี ไวไฟ ให้ใช้ด้วย กางเต็นท์เสร็จเริ่มหิวพอเย็นแล้ว ก็เลยมานั่งที่คาเฟ่แล้วสั่งยำสลัดทูน่าหนึ่งจาน รอไม่นานก็มีบริกรมาเสิร์ฟ รวมถึงมานั่งเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่ได้แนะนำอะไรมาก ถามอะไรก็ไม่ตอบ และก็ไม่ได้รบกวนอะไรด้วย แค่มาสาธิตการนั่งดูวิว รวมถึงนั่งเป็นเพื่อน คงกลัวเราเหงาแหละเพื่อนๆ เราก็นั่งทานฟินๆ ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงาม ทั้งอร่อย ทั้งบรรยากาศดี และมีเพื่อน เออ หายไปแล้ว